ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ อีเวนต์เกมเศรษฐีรอบนี้เป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางเวอร์ชั่น dark มันก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจเหมือนกันนะ ว่าเวอร์ชั่นซูเปอร์มันไม่ได้เป็นเวอร์ชั่นที่สูงที่สุดอีกต่อไป ถ้ามองในแง่ดี เติมก่อนได้เล่นเวอร์ชั่นที่สูงที่สุดก่อนในตอนนั้น แต่เขาก็จะหักหลังเราด้วยการทำเป็นเวอร์ชั่น dark มันมีจี้เครื่องรางชิ้นหนึ่ง ที่หักหลังแล้วหักหลังอีก ปาดน้ำตาเธอ เอาล่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า dark ที่เข้ามาใหม่ทั้งหมด 5 ชิ้นเนี่ย มันมีจี้เครื่องรางอะไรบ้าง และจี้เครื่องรางที่ฉันพูดถึงมันคือชิ้นไหน เริ่มที่ชิ้นแรกนะเป็นตุ๊กตาซัมเมอร์ ตุ๊กตาซัมเมอร์สิ่งที่เพิ่มขึ้นคือเพิ่มค่าผ่านทางนะ ปกติจะอยู่ที่ 150% เป็นเวอร์ชั่น dark ก็ 200% บัตรเชิญบอทจับ เพิ่มเปอร์เซ็นต์การเรียก 5% แต่สิ่งที่มันลดเนี่ยคือลดการเติบโต มันเหมือนกับว่าเอาการเติบโตไปเพิ่มให้เปอร์เซ็นต์การเรียกเริ่มต้น ถ้ามีเวอร์ชั่นธรรมดาแล้วก็เวอร์ชั่น dark ไม่ต้องหาก็ได้มั้ง เพราะเปอร์เซ็นต์การเรียกเมื่อตกแลนด์มาร์คมันเท่ากันนะ ชิ้นที่ 3 เป็นสวิตช์โล่หลุมดำ สวิตช์โล่หลุมดำเนี่ยเพิ่มการสร้างโล่ขึ้น 10% ปกติคือ 50 ก็ถือว่าน่าสนใจนะ ถ้าใครยังไม่มี ชิ้นที่ 4 หมวกไทเทเนียมระเบิด หมวกไทเทเนียมระเบิดเพิ่มการยิงระเบิดขึ้น 5% สุดท้ายจี้เครื่องรางแห่งการหักหลัง เกาะลอยฟ้าหลุมดำ มันมาเป็นเวอร์ชั่นปกติ มีให้เติมเป็นเวอร์ชั่นซูเปอร์ แล้วมาเป็นเวอร์ชั่นไนกี้ หลังจากนั้นก็มาเป็นเวอร์ชั่น dark ที่เปอร์เซ็นต์สูงไปเลย ทอยหน้าหลังแล้ววาร์ปนะ 70 เพิ่มขึ้นมา 5% เป็น 75 ส่วนหลุมดำ เพิ่ม 5% เธอเป็น 85 ขนาดคนที่มีเวอร์ชั่นไนกี้อ่ะ ก็ยังลังเลที่จะทำเวอร์ชั่น dark อยู่นะสำหรับฉัน คือมันได้เปอร์เซ็นต์ที่สูงไปเลยอ่ะ เธอดูนะ เนี่ย ฉันมีเวอร์ชั่นแรก ทอยหน้าหลัง 60 หลุมดำ 70 แล้วฉันก็ตัดสินใจทำเวอร์ชั่นไนกี้นรก ทอยหน้าหลัง 70 หลุมดำ 80 แล้วมันมาเป็นเวอร์ชั่น dark อะเธอ ทอยหน้าหลัง 75 หลุมดำ 85 ฉันควรจะทำยังไง ควรไปต่อให้มันสุดจบที่เวอร์ชัน Dark เลยไหม มี 3 ชิ้นไปเลย แต่ก่อนที่จะตัดสินใจทำเรามาดูจี้เครื่องรางเลหลังกันก่อนนะว่า Dark ที่มาเลหลังมีอะไร ชิ้นแรกเป็นโดรน Dimension เวอร์ชัน Dark รองเท้านินจากอปปี้รองเท้า Super Dimension บัตรเชิญกับดัก หมวกไทเทเนียมโจมตี อยากได้บัตรเชิญในประเทศเหมือนกันนะ ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นโดรนบอดี้การ์ดตุ๊กตาหิมะ จี้เครื่องรางไม่ว่าจะเป็น Dark ใหม่ ที่มาเลหลังเนี่ยน่าสนใจหมดเลยนะ คือมันมีแต่จี้เครื่องราง Dark ที่ดีอ่ะเอามาใช้ประโยชน์ได้ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับว่า เราจะตามหาชิ้นไหน ให้มันไปเหมาะสมกับการ์ดที่เราเล่นเพื่อใช้ทำ combo มันน่าสนใจทุกชิ้นจริงนะ ถ้าใครมีเพชรเยอะ ก็น่าจะไม่มีปัญหาตามหาหลายชิ้นได้ ส่วนวิธีการตามหาก็เป็นแบบขั้นบันได แบบขั้นบันไดมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเหมือนกันนะ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบและดวง ดวงเนี่ยคือสิ่งสำคัญเลย ไม่ว่าจะเป็นวิธีการตามหาแบบไหนอะถ้าดวงดี ยังไงมันปิดน้อยแน่ๆ โดยที่เรานะต้องตามหาคัมภีร์ A 5 อัน เอามาแลกเป็นคัมภีร์ A บวก 1 อัน สะสมคัมภีร์ A บวก 5 อัน เอามาแลกเป็นนางฟ้า S หลังจากนั้นเราก็สะสมนางฟ้า S 5 อัน เพื่อเอามาแลกเป็นจี้เครื่องรางเวอร์ชั่น Dark นางฟ้า 1 ชิ้น ไม่ค่อยอยากให้แลกเลยอะ มันไม่ค่อยคุ้มอะ ถ้าได้ตั้งแต่ paint board ขึ้นไปเนี่ย มันก็พอรับได้นะ แต่ถ้าได้ต่ำจาก paint board ก็ แย่เถอะไม่คุ้ม หรือใครจะเอามาแลก orb แสงก็ได้นะ ส่วนกิจกรรมในอีเวนต์นี้เป็นกิจกรรมการ login กับการเล่น เราก็จะได้ตั๋วสุ่มมา มันจะมีเพชรทองและมงกุฎ ถ้าเธอได้เพชรก็เอามาแลกเพชร50 เพชรได้ ถ้าเธอได้ทองก็เอามาแลกทอง 30,000 ทอง ถ้าได้มงกุฎ3 อันนะ เอามาสะสมแลกออฟแสงแห่งเกียรติยศ อีเวนต์นี้ก็ไม่มีอะไรมากเธอมีแค่นี้แหละกิจกรรม แต่จี้เครื่องราง Dark อะ ฉันลังเลอยู่ว่า จะทำเกาะลอยฟ้าเวอร์ชั่น Dark หรือบัตรเชิญในประเทศ ที่ก็อยากได้มานาน ถ้าอีเวนต์นี้นะ แนะนำจริงๆเลยนะ สำหรับใครที่ยังไม่มีเกาะลอยฟ้าเวอร์ชั่นไหน เอาเกาะลอยฟ้ามาก่อน ได้เป็นเวอร์ชั่นที่สูงที่สุดไปเลย วิกล้มเอาไปเล่นได้หมด แล้วใครที่ปิดน้องผีเสื้อมาเนี่ย เอาไปทำ combo เลยเธอ ทอยวาร์ปหน้าหลังสนุก ต่อมาก็จะเป็นโดน dimension รองเท้า super dimension ที่ฉันแนะนำจี้เครื่องรางเหล่านี้เพราะว่ามันเป็นจี้เครื่องรางที่เอาไปเล่นได้กับหลายตัว ตามหาแล้วมันก็ค่อนข้างคุ้มเธอ ก็ที่แนะนำประมาณนี้เป็นจี้เครื่องรางมาตรฐาน ที่เอาไป combo ได้กับหลายตัว ส่วนจี้เครื่องรางที่เหลือเนี่ยก็ แล้วแต่ความอยากได้เลยนะ แนะนำบัตรเชิญในประเทศอีก1ชิ้นละกัน เผื่อใครไปเล่นแผนที่ใหม่การในประเทศ มันค่อนข้างตอบโจทย์เธอ ก็มาลองดูนะ ฉันจะซื้อไปทีละ 1,800 หวังว่า จะอวย ไม่อยากปิดเยอะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเธอถ้ามีแสง A บวก เราจะมีโอกาสปิดค่อนข้างน้อย ต่อให้ไม่มีแสง A บวกอะขอเพียงแค่ A ออกมาเยอะๆ หูดูท่ามีโอกาสปิดเยอะนะเนี่ย เธอ ไม่มีแสง A บวกออกมาเป็นกำลังใจเลย หวี ท้อตั้งแต่กล่องแรกเลยเหรอ ได้ A บวก1ชิ้น 1ชิ้นจริงๆอ่ะ ตอนนี้คือลุ้น A บวกนะ10กล่องเธอ เฮ้ย มีแนวโน้มว่าจะโดนเยอะนะเนี่ย อธิษฐานในใจ ขอลุ้น A บวก ได้ไหม โอเคเธอ ได้ A บวกมา1ชิ้น คือถ้าเราได้ A บวก1ชิ้นมันเท่ากับว่า เราได้ A 5ชิ้นเลยอะ ได้ A บวก ตอนนี้คือลุ้น A บวก เพราะว่าถ้ามันมีแสง A บวก โอ้โห อันนี้คือเกลือ เราจะประหยัดไปได้ค่อนข้างเยอะเลย ถ้า A เนี่ยต้องเป็น A 3 อันขึ้นไปนะ A บวกออกมาพร้อม A ก็ได้นะ A บวก2อัน 1,800 นี้มีความหวังนะ น่าจะพอได้อยู่ A 1อันเกลือมาก อีเวนต์เนี้ย วัดดวงเหมือนกันนะ สุดท้ายเธอ 1 อัน 3,600 ของเรา ได้อะไรบ้างเนี่ย2อัน ได้ S 2อัน รอบเนี้ยขอซื้อทีละ1ครั้งนะ เผื่อแบบดวงดีไงเธอ เราก็ต้องเข้าข้างตัวเอง เผื่อใน5กล่องเนี้ยเราจะปิดเว้นเลย ซึ่งก็หวังสูงเกินไปไง แต่เราก็ต้องเข้าข้างตัวเองไหมว่าเราต้องมีโอกาสที่จะปิด A บวก ลุ้น A บวกก่อน หูเกลือ ได้ A เธอ A ไม่มีแสงคือมันไม่รู้จะไปลุ้นอะไรเลยอะ ตกใจอะนึกว่าเราจะได้วัตถุดิบ S แต่ได้ A 4อันก็ถือว่าไม่แย่นะ โอเค A บวกมาละ ได้ A 2อันรับได้อยู่ 1อันเนี่ยเกลือ ยิ่งเกลือเลยถ้าไม่ได้ เกลือเธอ โอเค A บวก ปลอบใจหน่อย 2อันรับได้ ตอนนี้คือตุ้มตุ้มต่อมต่อม ฉันกำลังคาบเส้นอยู่ว่าระหว่างปิดกับไม่ปิด แล้วเมื่อกี้เนี้ยคือเกลือนะ ต้องมาลุ้นกันเธอให้มันเป็น A บวก เพื่อที่เราจะได้เข้าใกล้ความหวังในการปิดเว้น อันเดียว ตอนนี้เรา สุ่มไป 3,600 2ครั้งใช่ไหมก็เป็น 7,000 กว่าๆเกลือถ้ามันปิด เราก็จะพออยู่ในเรทที่รับได้แต่สถานการณ์ ไม่ดีเธอ สถานการณ์ไม่ดีเลยต้องไปสู้ชีวิต ขาด A บวกอีก ร้านค้าลูกอมดาว ซื้อได้1ครั้ง 7,500 อะซื้อไป ขาดอีก เยอะอยู่นะก็หลายชิ้นน่ะ เธอ A 1อันกับ A บวกออกมาเลยส่วนจะเป็นจี้อะไรก็ต้องไปลุ้นตอนรีวิวเธอตอนเนี้ยขอไปสู้ชีวิตเพื่อปิดให้ได้ก่อนคลิปนี้ไปละบ๊ายบายก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะส่วนใครที่ทำอีเวนต์ก็ขอให้โชคดีเหมือนเดิม